โอ้โหเกมนี้แบบสุด
ยิงไปยิงเออยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไปตรงนี้
ๆเออให้พวกมึงรู้เปล่าว่าว่ากูอัดคลิปอยู่เนี่ย
เฮ้ยตรงนี้
มึงรู้เปล่าว่ากูอัดคลิปอยู่เนี่ยที่อ้า เออ โอ้ Holy shit why did you do that โอ้ชื่อชื่อว่า แมวเหมียวเกมเมอร์ทีวีครับ ก็บอกว่าแมวเหมียวเกมเมอร์ทีวี ก็พิมพ์ไปสิแมวเหมียวเกมเมอร์ทีวีก็ขึ้นแล้ว อีหลีสิทีนี้ อุ้ยมันมาแล้ว ตอดหนึ่งทีก่อนวิ่งกลับบ้าน โอ้โหตัวเย็นเฉียบเลยครับตอนนี้ ตั้งแต่รู้สึกเหมือนมีอะไรไหลลงคอนี่แบบ กูเล่นไม่ออกเลยนะจริงๆมึงเชื่อกูไหม อุ้ยแดกมันไหมบัตรเวลดีกว่า ไม่รู้อ่ะคือแบบเมื่อกี้มันมีเม็ดอะไรไม่รู้ลงคอแล้วพอลงคอไปแล้วแบบ ที่กดไมค์พูดอัลโหลเมื่อกี้ อู้หูย อ้าว
ลงตัวแทงผมแตก
อ้าวตายเบย พุ่งมาไงวะ นั่นแต่ โดยเฉพาะไอ้เหี้ย engineer เนี่ย S O S S O S อะไรอ่ะ ป้อมแตกแล้วชอบเปิดหนัง X ให้ป้อมดูพวกมึงอ่ะ
ว่า ไม่รู้จริงๆอ่ะ
กูว่าวันนี้เจาะเกาะกูไม่ได้แล้วจริงๆนะ ไปเอาก่อนไปเอาบนก่อน
ไม่รู้จริงๆเหรอ ซื้อนะ ดอกของเกียร์
เฮ้ยมาช่วยกันบนก่อนดี
มีการดรอปเวลสองนะ
เฮ้ยเนี่ยมันมีตัวเดียวเลยเนี่ยไม่เอาเหรอ
ต้องซื้อฐานนะ เออซื้อเติมสักห้าสิบมึงซื้อการ์ดดรอป ดรอป
เอ้ยสัตว์ตัวปลอมเหรอวะ
มึงจะได้ปีกเกียร์มาแล้วมึงไป อะไรวะดรอปชนเลยดรอปเครื่องหลอมดรอปที่มันหลอม
เรียบร้อยครับหัวแตกนะครับ
ที่ โปรเจกต์งงไปดูในคลิปดิ วิธีหลอมปีกเกียร์
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปฆ่าตายอ้า
ไม่ได้ตังค์ บวกวิ่งห้า
คือแบบคือแบบกูรู้สึกว่าเหมือนจะโดนคลิปฆ่า อ้าวไอ้เหี้ยจะเอาคลิปซะหน่อย
เดี๋ยววะ เฮียก็โปรเฮียมันก็เรียก
กูว่ามันไม่เห็นกูหรอกนะ
อันนี้
จริงๆนะเว้ย
อันนี้กำลัง
มึงก็เข้าสิครับ
อันนี้เปิดแล้วอันนี้ปิด ต้องบอกความเร็ว แจ๊ค
เย้ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ยดีใจดำเชี่ยอะไรเนี่ย
ผู้หญิง
โอ้เพื่อนอ้าวบาดเจ้าตายแล้วเหรอ
แมว
เฮ้ยไปแวะเอาป้อมบนกันบ้างป่ะ ก่อนกูจะสิ้นใจตายแล้วเมื่อกี้อะไรลงคอก็ไม่รู้เนี่ยจริงๆนะ
ผมเป็นคนรักโคตรได้
เอาเหรอไปตีไปตี ปะปะปะ ลุมโซมเฮ้ยไม่เอากูอยากลุมโซมลุมโซมแฮกอะแฮกน่ารักอะ เอาตั้งนี้แบบชอบมากเลยนะครับ แฮกเขาชอบตัวเองนะ <laughs> เฮ้ยใครมาวะ มึงไม่เห็นเหรอตีนอยู่หลังมึงเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยใครโดนมันอะ โอ้โหนี่อันติอัดหน้ามึงเลยใช่ไหมเนี่ย
ลืมเลย
<laughs> อันติอัดหน้าจริงเหรอ
นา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 
โอ้ โอ้ถามว่าน่ารักแล้วรักปะล่ะถามต้องถามก่อนว่ามึงเป็นผู้ชายผู้หญิง ถ้าเกิดมึงเป็นผู้ชายกูพอจะรักได้เว้ยกูเป็นสาวดุน
ไอ้พูดถึงโพนะ
แต่ถ้าเกิดมึงเป็นผู้หญิงเนี่ยกูจะตบแม่งให้หลับเลย
พูดถึงโพนะ
นะ <laughs> กูบอกกูเป็นสาวดุนกูไม่ใช่ผู้ชาย แม่งออกเกย์อีกออกตุ๊ด
อันนี้ด้วยจะไปจะไปปั๊มตัว
<laughs> มาริเคน วูเชียวโอ้โอ้ย อุ้ยแรงว่ะ เฮ้ยกูว่าเอาป้อมดีกว่า นี่เป็นไงขอบคุณกูยัง
นกกินปลาชื่อคุณคุณ
เอื้ออีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยโคนอส อีดอก ตีมันตีมันเอื้อ ตายละนาว เลือดไหลเป็นโลหิตนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครเล่นต่อมั่งวะเดี๋ยวเพิ่มเพื่อนไปเลย ที่รู้กูเพิ่มก่อนเลยไอ้พังพรไอ้พังพรแล้วก็ มาริเคนเลเจนด์แฮกเล่นไหมอ่ะตัวเอง แฮกบอกเฮียอะไรกูเป็นผู้ชายอ้าวเสร็จกูสิ <laughs> เอ้ยแฮกแฮกรับเพื่อนด้วยบัตรเล่นป่ะ
นกนก
บัตรเล่นป่ะล่ะ
ลิง
ป้อมเหรอ ป้อมรู้ว่าจิมิ มึงถามนะว่าจิมิคืออะไร ใครถามกูตบ เดี๋ยวเวลก่อนแป๊บนึงนะครับ ก่อนที่กูจะตายเนี่ยมึงมาช่วยกันเวลก่อนเถอะ ไอหาขนลุกพึบเลย พังพรเป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น <laughs> เฮ้ยเร็วๆช่วยกันดันป้อมดีกว่านะฮอฟ ช่วยดันป้อมดีกว่านะฮอฟ เอื้อกูโดนอะไรเนี่ย เอากูโดนอะไรเนี่ย มันมายังไงอะ กูงงเลย งงเป็นดิจิตอลนะครับ โหขนลุกไปทั้งตัวแล้วเนี่ย หลังจากที่อะไรก็ไม่รู้ลงคอกูเนี่ยกลัวตายยิบหาย
เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกันก็บอกอะไรมันลงคอไม่รู้ตอนที่อยู่เลนบนเนี่ย ไม่เชื่อเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อนี่กด replay ไปดูคลิปที่แล้วเลยเนี่ย <coughs> โทษนะครับโทษโทษครับ ท่านผู้ชม
ตายเลย
เหมือนอะไรจากคอตัวเองแล้วมันจะลง
หนูตกถัง
เหมือนในหลอดลมอะไรเงี้ยครับ หนูเชียร์อะไรพังพรด้วย
หนูกลับหลุมศพแล้ว
อือหือมาเป็นดิจิตอลเลยนะครับ
สวยงาม
สวยงามมากไอสัตว์มาหากูแล้ว
นักมายากลแหกไปข้าง
กูจะไปดันป้อมไอสัตว์เอ้ยวาร์ปสักอันก็ไม่มีนะครับ
เลือดหน้าด้าวมาก
โอ้ยทำไมกูต้องแทง
ยมบาลไปหาคุณแล้ว
โอ้ให้ตายสิ นั่นฮาวใช่ไหมฮาวจอแดนใช่ไหม เดี๋ยวกูซื้อวาร์ปกลับบ้านเนี่ย กูตายว่ะ ฆ่ามันโอ้ถึกชิบหาย ถึกชิบหาย เออทำไมป้อมล่างไม่แตกสักทีวะ กูงงเนี่ย
แทง
เฮ้ยกูไปแวะตุ๋ยบนดีกว่าไว้เฮียบนแม่งได้ปะน่ารักชุงเบยนะครับ น่ารักน่าขโมยอ่ะจริงๆนะเว้ย
แหกนะ
เฮ้ยบ้าบ้าเหรอบ้าเหรอตัวเธอ
กลับบ้านแล้ว
บ้าเหรอตัวเธอ โอ้ยวันนี้กูจะเกิดไหมเนี่ย
โฮลี่ไนท์ อัพคิวมาแล้ว อยู่กับเกาะ
มึงคอยดูนะเว้ยจะมีคนตายตรงเนี้ย น่ะแม่งยังไม่รู้ตัวด้วย เฮ้ยมาช่วยเอาหน่อยเร็ว อาเลคูซีนอดแดกเลยครับ อู้ ละก่อนแฮกละก่อน
ข้าวสาร
เอา <laughs> มาเอามึงจะบวกไม่บอกกูว่า นี่กูช่วยโอ้ช่วยไฟ <laughs> ได้เว้ย
เยี่ย
เฮ้ยได้แล้วจอเกาะ
ส่งยังไงเนี่ย
อ้าว มาตอนไหนวะนะ
ลุมข่มขืนลุมลุมระยำซ้ำแม่เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
กูพูดเล่น อ่า
มันมีสองพันสองว่ะ
แฮกแฮกบอกสัตว์แทงก็ไม่เปิดอะ <laughs> มึงต้องเปิดมั้งนะเว้ยเพื่อน
เห็นโคนอสวิ่งมา
แฮกงอนแล้วเนี่ย สัตว์เอ้ยเอาโคนอสดีกว่า อ้าวสัตว์ไม่ทันได้แดกเลย
ได้แค่อะไรสามสิบหกบาทเอง
อ๋อแทงก็ไม่ถึงนึกว่าไม่แทงโอ้โทษทีแฮก แฮกเปลี่ยนกระทะกันแล้วเปล่า จริงๆนะเว้ยเปลี่ยนกระทะแล้วป่ะ
เนี่ยรักปัญญาอ่อนมาให้ทั้งนั้นเลยสัตว์เหี้ย
โอ้แฮกแบบ
เหี้ยแล้วใส่
ออกของแบบสุดๆอะ ฮะ
เห็นหอมังกรนะ
โอ้
อยากร้องไห้เลย
<laughs> มึงเกิดไหมเนี่ย เอาโคตรแทงหน่อยเพื่อน
ครับ
ดู
อยู่
เรียกราคา
ไม่เกิด
รู้สึก รู้สึกว่าแฮกนี่แม่งจะเข้าแบบ
ครั้งแรก
ทำทำเนียมไอ้นั่นแล้วนะเนี่ยทำเนียมเกย์นะแบบโอ้อยู่ๆแกล้งจีบนิดหน่อยบอกเรามีจิมิแล้วนะครับ
หัววานรู้ว่า
แฮกแครี่นะฮะ
เอา carry
โต๊ะมาโห
โอ้นั่งเติม
carry ทำไมครับ
แปดสิบเลยว่ะ
ไล่ใครเขียนชื่อเลย
ออเดอร์นี่
<laughs> โอเค ไปเดไปเดเฮ้ยคลิปนี้กูว่ายาวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะเว้ยนะครับเดี๋ยวมามายืนสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดิ
ปาร์ตี้เข้าแล้วนะ
ไอสัตว์กูบอกให้มันยืนสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ว้ายไม่เข้าแล้ว
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปนะครับปีใหม่ปีนี้เนี่ยนะครับอะไรเราก็ต้องเริ่มใหม่ครับ See you again yesterday เจอปืน